Chào các bạn สวัสดีครับทุกท่านครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราจะมาดูเนื้อหานะครับในบทที่หนึ่ง บทสนทนาที่สองนะครับ หัวข้อก็คือ Hùng giới thiệu อังเจลาเหวยลานนะครับ คำแปลก็คือฮุงนะครับชื่อคนนะครับฮุง giới thiệu ก็แนะนำนะครับแองเจลาแองเจลา เหวยก็คือกับนะครับแล้วก็ลานก็เป็นชื่อคนนะครับ มาดูการแนะนำกันนะครับ ฮุงพูดว่า Xin giới thiệu อขอ giới thiệu คือแนะนำนะครับ với chị อังเจลา ขอแนะนำใครสักคนเนี่ย กับคุณอังเจลานะครับ แล้วก็พูดว่า đây là ลานนี่คือลานนะครับ ลานก็ทักอังเจลาว่า chào chị อังเจลาสวัสดีคุณอังเจลา Rất vui được gặp chị ดีใจมากนะครับ ที่ได้เจอกับคุณนะครับ ถัดมานะครับแองเจลาพูดว่า Rất vui được gặp chị นะครับพอเขาแนะนำเขาทักเราแองเจลาก็ทักกรอบทักตอบเนาะ Rất vui được gặp chị ดีใจที่ได้พบคุณ Chị có khỏe không คุณสบายดีไหม ลานตอบว่า Tôi khỏe ฉันสบายดี Cảm ơn chị ขอบคุณ คุณนะครับ còn chị แล้วคุณล่ะ อังเจลานะครับตอบว่า Tôi cũng khỏe ฉันก็สบายดีเหมือนกัน Cảm ơn chị ขอบคุณนะครับ Chào chị จากนั้นพวกเขาก็ลากันนะครับ Chào chị ก็คือ ลาก่อนนะครับ hẹn gặp lại แล้วเจอกันใหม่ นะครับ อังเจลาก็ลานะครับอันนี้ลานเป็นคนกล่าวลา แองเจลาคนเดียวนะก็คือ chào chị แต่แองเจลาเนี่ยกล่าวลาคนทั้งสองคนเลยคือทั้งลานทั้งหุ่งนะครับเขาใช้คำว่า chào anh chị สวัสดี สวัสดีคุณนะครับทั้งชายทั้งหญิงนะครับ Hẹn gặp lại เจอกันใหม่นะครับ ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ Xin แปลว่า ขอความกรุณาขอร้องนะครับ giới thiệu แปลว่าแนะนำนะครับ với ก็คือกับ หรือแก่นะครับ đây แปลว่า สิ่งนี้หรือที่นี่ก็ได้นะครับ ก็แปลว่าใช่แปลว่ามีก็ได้ không แปลว่าไม่นะครับ ก็จุดจุดคงเนี่ยเป็นคำที่ใช้ในการตั้งคำถาม ใช่หรือไม่นะครับ ถัดมานะครับ khỏe แปลว่า สบายดีนะครับแปลว่าดีแปลว่ามีสุขภาพแข็งแรง Cảm ơn หรือว่าขอบคุณ Còn แปลว่า แล้วจุดจุดล่ะ หรือ ล่ะจุดจุดเป็นการถามกลับนะครับ ถัดมานะครับ cũng ก็คือ also หรือ also นี่แปลว่าเหมือนกันนะครับแปลว่าด้วยเหมือนกันนะครับ Hẹn แปลว่า make an appointment ก็คือ นัดพบกันนะครับนัดพบกัน Lại แปลว่า again นะครับแปลว่าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถัดมานะครับ language point อันแรกก็คือ using xin นะครับ ใช้คำว่า xin to make a polite request นะครับ ก็คือเพื่อใช้คำว่า xin เนี่ยในการขอร้องแบบสุภาพนะครับ เช่น xin chị ngồi đây ถ้าแปลในภาษาไทยให้มันตรงกันก็แปลว่าอาจจะแปลว่าขอความกรุณาเนาะ Xin นะครับขอความกรุณา chị คุณที่เป็นผู้หญิงนะครับ ngồi đây ก็คือนั่งที่นี่นะครับ นั่งอยู่ตรงนี้ หรือ xin anh chị ขอความกรุณาคุณผู้ชายคุณผู้หญิงหรือพวกคุณนะครับ Đứng đây ยืนอยู่ตรงนี้นะครับคำศัพท์ใหม่ก็คือ ngồi นะครับแปลว่านั่ง Đứng แปลว่ายืนนะครับ ถัดมานะครับ ใช้ có จุดๆ không นะครับ เพื่อสร้างคำถามแบบ yes no question นะครับคำถามที่จะตอบว่าใช่หรือไม่นะครับ เช่น Anh có khỏe không คุณสบายดีไหมนะครับ Anh ก็คือคุณนะครับ khỏe ก็คือสบายดี có จุดๆ không เนี่ยมันก็มีความหมายในเหมือนในภาษาไทยว่าไหมเหมือนความว่าใช่ไหมนะครับอ่าแต่มันต้องปิดหัวท้ายเนาะก็แล้วก็อยู่วางไว้ตรงนี้นะครับ ก่อนคำกริยาแล้วก็ không อยู่ตำแหน่งท้ายนะครับ คุณสบายดีไหมนะครับ หรือ chị có vui không อ่า có vui không นะครับ คุณผู้หญิงสบายอ่าคุณที่เป็นผู้หญิงเนี่ยสบายดีไหมนะครับ vui แปลว่าอ่ามีความสุขก็ได้เนาะอ่าแปลว่ามีความสุขแล้วกัน Chị có vui không คุณมีความสุขไหมนะครับคำอธิบายเพิ่มเติมก็คือ có is placed before the verb นะครับ คือมันมีการใช้คำสองคำคือ có กับ không ใช่ไหมครับ ตัว có ต้องวางหน้าคำกริยานะครับ ก็คือในกรณีนี้ก็คือทั้ง khỏe แล้วก็ทั้ง vui นะครับ แล้วก็ không at the end of the sentence không ต้องถูกวางในตำแหน่งท้ายของประโยคนะครับ In informal register นะครับ ในคำพูดที่มันไม่เป็นทางการเนี่ย có is optional có นี่สามารถถูกละได้นะครับ có เป็นทางเลือก คือถ้าคนคุ้นกันเราอาจจะพูดว่า anh khỏe không โดยตัด có ออกไปเลยก็ได้นะครับ หรือว่า chị vui không ก็ได้เหมือนกันนะครับ ถัดมานะครับ uh, using the structure subject plus adjective นะครับ คือใช้การใช้โครงสร้างประธานบวก adjective ก็คือคำคุณศัพท์นะครับ คือไอไอประโยคแบบนี้สำหรับคนไทยเราไม่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แปลว่าอันนี้มันเป็นการสอนภาษาเวียดนามให้กับฝรั่งนะครับดังนั้นตัวฝรั่งเองเนี่ยเขาจะมีการใช้ subject ก่อน adjective เนี่ยจะต้องมี verb to be นะครับหรือ verb บางตัวที่เขาเรียกว่า stative verb เนาะอย่างเช่นพวก seem พวก look อะไรเงี้ย I'm fine นะครับ อย่างเช่นประโยคนี้ tôi khỏe นะครับ ก็คือฉันสบายดีนะครับถ้าเป็นฝรั่งเขาจะพูดว่า I'm fine I am fine นะครับ แต่เขาย้ำว่า Verb to be is omit นะครับ หมายถึงว่าในภาษาเวียดนามเนี่ยมันจะไม่ต้องมีกริยา verb to be เนี่ยแทรกอยู่ตรงกลางนะครับดังนั้นก็สามารถพูด I fine ได้เลยนะครับ หรือ tôi vui นะครับ ฉันมีความสุขก็ I am happy นะครับ โดยไม่ต้องมี verb to be นะครับ มาใช้นะครับอ่าทีนี้มาดูคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ In Vietnamese, the verb to be is omit ครับในในภาษาเวียดนามถ้าจะแปลกลับไปจากภาษาอังกฤษเนี่ย verb to be omit ก็คือถูกละไปเลยนะครับ in this sentence pattern นะครับ Tôi là khỏe sound awkward แต่ถ้าคนจะพยายามกลับแปลประโยคนี้ให้เป็นเวียดนามให้ตรงกับอเมริกาในภาษาฝรั่งเลยในภาษาอังกฤษเลยเนี่ย I am คำว่า am คือ verb to be เนี่ยก็คือคำว่า là นะครับ แล้วแปลมาเป็น tôi là khỏe เนี่ย it sound very awkward ดูมันเป็นประโยคที่ดูประหลาดนะครับเวียดนาม means adjective adjective in uh, in simply นะครับ function different from English adjective นะครับ คือพูดง่ายคือคำคุณศัพท์ในเวียดนามเนี่ย มันก็มีทำหน้าที่ต่างกันจากภาษาคำคุณศัพท์ในภาษาอังกฤษนะครับรวมทั้งนะครับนอกจากนี้นอกจากนี้ also เนาะการตอบประโยค khỏe không เนี่ยคำตอบเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าใช้คำว่า có กับคำว่า vâng นะครับ คือถ้าเป็น in positive คือการตอบรับประโยคนี้นะครับใช้คำว่า có หรือคำว่า vâng ซึ่งแปลว่าใช่นะครับ หรือใช้คำว่า không นะครับในประโยคปฏิเสธ ซึ่งแปลว่าไม่ตัว không นี่แปลว่าไม่นะครับ เช่นนะครับ anh anh có khỏe không anh có khỏe không คือคุณสบายดีไหมนะครับคำตอบคือ vâng นะครับ แปลว่าใช่นะครับ Tôi khỏe คือประโยคตอบรับว่าเป็นเป็นอะไรเป็น positive นะคือสอดคล้องไปกับคำถามเนาะก็คือ vâng ใช่นะครับ Tôi khỏe ฉันสบายดีนะครับ แต่ถ้าไม่ใช่การปฏิเสธก็จริงๆคำว่า vâng เนี่ยเราอาจจะใช้คำว่า có ได้เหมือนกันนะครับ có tôi khỏe นะครับถัดมานะครับ ประโยคนี้ chị có vui không นะครับคุณมีความสุขไหมนะครับ ถ้าเป็นการปฏิเสธก็คือ không นะครับแปลว่าไม่ Tôi không vui ฉันไม่มีความสุขนะครับ อันนี้ในประโยคตามมาก็เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ก็คือเอา không เนี่ยไปไว้หน้าคำกริยาหน้าคำคุณศัพท์นะก็เป็นการปฏิเสธได้เหมือนกัน ไม่ใช่ได้เหมือนกันก็คือมันมันเป็นประโยคปฏิเสธที่ต้องใช้ không นั่นแหละนะครับ Tôi không vui นะครับอ่าสำหรับวิดีโอคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ Chào các bạn.